Night Slash สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ FallDY นั่นเองครับ และวันนี้จะเป็นเรื่องของ patch ที่อัปเดตมานะ เป็น Unbalance Patch ใหม่นั่นเองครับผม ก็เรียกว่าอัปเดตมาซะ Unbalance สุดๆ ไปเลย จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @TheHuntShop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
ใช้โค้ด FallDY มีส่วนลดด้วยนะครับ มาเริ่มกันกับ Pokemon ตัวแรกครับ นั่นก็คือตัวโดราพันช์ครับโดราพันช์นะครับโดน nerf ในส่วนของ Stat Critical ครับ โดยปกติแล้วนะครับโดราพันช์ในร่างแรกหรือก็คือโดราเมชิยะนั่นเอง จะมี stat cri อยู่ที่ 0%อยู่แล้วครับ และพอเลเวล 5 ครับ EVO มาเป็นโดรอนจิครับ โดรอนจิเนี่ยจะมี stat cri อยู่ที่ 15%สำหรับ patch เก่าครับ patch ใหม่ก็ทำการ nerf ไปครับเหลือ 10%นั่นเอง และเมื่อ EVO ขึ้นมาเป็นโดราพันช์ตอนเลเวล 9 ครับ stat cri ปกติจะเพิ่มจาก 15%เป็น 30%ครับ patch ใหม่ก็เพิ่มจาก 10%เป็น 25%แทนนั่นเองครับผมและอีกส่วนหนึ่งที่โดน nerf ครับ นั่นก็คือท่า Phantom Force ครับ Phantom Force ปกติแล้วนะครับ หลังจากใช้งานแล้วทำการโจมตีออกจากสถานะหายตัวนะ เราจะตีเร็วขึ้น 100%ครับ patch ใหม่ nerf เหลือ 85%ครับผม ในส่วนของไคริวเนี่ยโดน nerf ท่า Hyper Beam นั่นเอง โดยปกติแล้วนะครับ Hyper Beam น่ะจะมี cooldown อยู่ที่ 10 วินะครับ แต่ว่าใน patch นี้นะ มันโดน nerf นะครับ เพิ่มไปเป็น 11.5 วิเลยครับ เราอาจจะเห็นเป็นเลข 12 นะ จริงๆ มันคือ 11.5 วินั่นเองครับ ต่อไปเป็นตัว Eva Palace ครับผม และส่วนที่โดน nerf ก็คือ damage ของท่า X-Scissor นั่นเองครับ ก็เรียกว่าโดน nerf ทั้ง 3 hit เลย hit แรก hit 2 และ hit ที่ 3 ครับ ในส่วนของตัวละครลีเฟียครับ ลีเฟียเนี่ยต้องบอกว่าได้รับ buff มาถึง 3 ส่วนเลยอ่ะ อันดับแรกครับ ชาร์จโจมตีในส่วนของลีเฟียแรงขึ้นนะ และปกติถ้าลีเฟียมี stack คลอโรฟิลเต็มแบบนี้นะครับ จะมี damage เสริมจากการชาร์จโจมตีด้วย นั่นเองครับ ก็แรงขึ้นทั้ง 2 ส่วนครับ ชาร์จโจมตีจาก 1.3 เท่าเป็น 1.5 เท่าครับ damage เสริมปกติจะเพิ่ม 30%ก็เพิ่มเป็น 40%เลยครับผม เห็นไหมโดยสังเกตจะเห็นว่ามี damage ขึ้น 2 อันนะ อันหนึ่ง550 อีกอันหนึ่ง110 นั่นเองครับน่าแหละก็คือส่วนที่ buff มาทั้ง 2 ส่วนเลยสำหรับลีเฟียครับ และอีกหนึ่งส่วนที่ลีเฟียได้รับมาแบบเต็มๆเลยนะครับ นั่นก็คือท่า Aerial Ace ครับ Aerial Ace เนี่ยได้ buff ในการลด cooldown ลง 1 วินาทีครับ โดยปกติแล้วแต่ละ stack จะใช้เวลาชาร์จ 5 วิ อันนี้ก็เหลือ 4 วินะ และที่มากกว่านั้นครับ นั่นก็คือเรื่องของ damage ครับ Aerial Ace เนี่ยแรงขึ้นเลยครับ แค่พุ่งผ่าน damage แบบ โอ้โห 900 อ่ะสำหรับ Solar Blade Plus นะครับผมได้รับการ buff มาครับ แต่ไม่ใช่เรื่องของ damage แต่เป็นเรื่องของการรับ damage เบาลงในขณะชาร์จครับ โดยปกติแล้วระหว่างชาร์จ Solar Blade Plus เราจะรับ damage เบาลง 30%ครับ patch นี้ก็ buff ขึ้นมาเป็น 40%ครับผมซาเชียนครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะ buff ทำไมนะไอผมก็ไม่เข้าใจอ่ะดิ <laughs> ซาเชียนครับได้รับ buff ถึง 3 ส่วนเลย โอ้โห my god อันดับแรกครับ ค่าพลังโจมตีฐานของซาเชียนเนี่ยเพิ่มแบบโอ้ my god ประมาณ 2-10% เลยครับ บอกเลยว่าตีแรงแล้วแรงอีกแรงต่อครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือ Sacred Sword ครับ ถ้าหากินซาเชียนได้รับการ buff ทำไมก่อน โดยปกติแล้วเมื่อใช้ Sacred Sword โดนคู่ต่อสู้จังหวะระเบิดครับ Sacred Sword เนี่ยจะ buff ตัวซาเชียนทำให้ตีแรงขึ้น 20% buff ขึ้นมาเป็น 30%ครับ และการโจมตีปกติของซาเชียนเนี่ยจะมีเจาะเกราะ 15%ก็ buff ขึ้นมาเป็น 20%ครับอ๋อ เอาซะจุกๆเลย และอีกส่วนหนึ่งก็คือ Metal Claw ครับ ก็ได้รับ buff ลด cooldown จาก 8.5 วิเหลือ 7.5 วินั่นเองครับผมก็ Happy Nut ได้รับการ buff มาในส่วนของท่า Helping Hand ครับ เมื่อใช้งานนะจะทำให้เพื่อนและตัวของ Happy Nut เองนะครับ เคลื่อนที่เร็วขึ้นรวมถึงโจมตีเร็วขึ้น 25%ครับ แต่ตรงนี้ buff ขึ้นมาเป็น 30%นั่นเองครับผมก่อนหน้านี้โดน nerf นะ สมัยมิวทูมันโกงๆอ่ะมิวทูวายนั่นเองครับ ก็ buff กลับมาคืน และอีกท่าหนึ่งครับ นั่นก็คือ Safeguard ครับ Safeguard ก่อนหน้านี้ก็โดน nerf ไปครับ เพราะว่าตอนสมัยมิวทูแฮปปี้นะมันโกงซะเหลือเกินอีกแล้วนะครับ ก็ buff กลับมาคืนครับอ้าว Safeguard patch นี้เนี่ยเรียกว่าแรงพอๆกับ Safeguard Plus ใน patch ก่อนเลยนะในขั้นธรรมดานะครับ และในขั้น Plus ก็บอกเลยว่าเกราะแบบจุกๆเลยครับผม มาต่อกับตัวละครสาย Defender อย่างโอรอดที่ buff มาเรียกว่าเป็นกิมมิคของ patch นี้เลยก็ว่าได้ครับ อันดับแรกครับท่า Curse ครับ แรงขึ้นทั้ง damage แบบที่มันติ๊กติ๊กติ๊กแบบนี้นะ และ damage ตอนระเบิดก็แรงขึ้นมากเลยครับ ในส่วนนี้นะนอกจากแรงขึ้นแล้วยัง slow มากขึ้นด้วยครับ และถ้า Pain Split ที่ทำการแชร์เลือดนะครับ ในส่วนนี้ก็ทำการแชร์เลือดมากขึ้นไปอีกครับ ในตอนที่เลือดอยู่ระหว่าง 40-70%และต่ำกว่า 40%นั่นเองครับ ก็เรียกว่าเป็นท่าที่น่ากลัวมากเลยทั้ง Pain Split และ Curse ครับ buff มาน่ากลัวมากจริง และอีกส่วนหนึ่งนะครับ โดน nerf ครับในส่วนของท่า Wood Hammer ครับ cooldown เพิ่มขึ้น 1.5 วิครับ จาก 7 วิเป็น 8.5 วินาทีครับ มาต่อกับตัวสาย speeder อย่างมาสเคเนียครับมาสเคเนียเนี่ยได้รับ buff เยอะมากเลยครับ อันดับแรกท่า Night Slash ครับ cooldown ลดลง 1 วิจาก 7.5 วิเหลือ 6.5 วิครับ อันดับที่ 2 ครับท่า Trailblaze ครับผม ก็ทำการ buff เรื่อง cooldown ครับจาก 7 วิเหลือ 6.5 วินาทีครับ และส่วนที่ 3 ครับ Unite Move ครับ Floral Flourish ครับผมใช้ สำหรับ Unite ครับ เก็บไวขึ้นนะครับผม 10%หนำซ้ำนะครับ ทางด้านของ damage ก็มากขึ้นด้วยครับ damage อาจจะไม่ได้มากขึ้นมากมายอะไร แต่ผมไปโดนมันแล้วเต็มๆนะ บอกเลยว่าค่อนข้างจะแรงกว่า patch ก่อนอยู่พอสมควรเลยครับ และอีกส่วนหนึ่งที่ได้รับการ buff มานั่นก็คือท่า Double Team ครับ Double Team นะครับ ได้รับการ buff มา cooldown จาก 9 วิเหลือ 8 วินาทีครับสำหรับพิกาชูครับ ถ้า Electro Ball ได้ buff ครับ โดยปกติแล้ว Electro Ball นะ จะทำ damage ตามเลือดที่หายไป 4%ครับ ใน patch นี้อัปเดตขึ้นมาเป็น 6%เลย และในขั้น plus ครับ ปกติแล้วขั้น plus จะทำ damage ตามเลือดที่หายไป 5%ครับ ใน patch นี้ buff ขึ้นมาเป็น 8%ของเลือดที่หายไปเลยครับผมหนำซ้ำครับ Volt Tackle นะครับ แรงขึ้นด้วยนะ Volt Tackle ได้รับการ buff เพิ่ม damage มาเล็กน้อยครับ แต่โดยส่วนตัวผมก็คิดว่าค่อนข้างมีผลอยู่เพราะว่ามันแรงขึ้นเล็กน้อยแต่ละฮิตรวมกันมันมี damage ทั้งหมด 5 ฮิตก็ค่อนข้างแรงครับเลเวล 11 Volt Tackle damage ไปเกือบ 2,000 ก็โอ้ ก็เอาเรื่องอยู่นะ นี่มันแรงกว่า Electro Ball ไปแล้วด้วยซ้ำนะครับ นี่ขนาดเป็น Volt Tackle ธรรมดานะ มาต่อกันกับในส่วนของ Pokemon ที่เรียกได้ว่า ทรหดที่สุดในเกม Pokemon Unite นั่นก็คือตัวเกียราดอสนั่นเองครับ เกียราดอสหรือคอยคิงในร่างแรกนะ ได้รับการ buff มาใน patch นี้จุกๆเลยครับลำดับแรกคือ การเก็บ passive ในการ Evolution เก็บง่ายขึ้น 50%เลยจากการโจมตีปกติ และจากการใช้ท่า Flail นั่นเองครับผม จริงๆแล้วนะครับท่า Flail เนี่ยมันจะมี buff พิเศษนะครับ เมื่อตัวคอยคิงนะเลือดน้อยกว่าที่กำหนดหรือก็คือ 33%ท่า Flail เนี่ยจะแรงขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งใน patch นี้นะ แรงขึ้นแบบแรงขึ้นมาก ๆ เลยครับ ทีนี้ในส่วนของท่า Aqua Tail นะครับ ได้รับการ buff มาด้วย และท่า Waterfall ได้รับการ buff มาครับ รวมถึงอยู่ใน move อย่าง Dragon Current ครับ Aqua Tail ได้รับการ buff ลด cooldown 3 วินาทีจาก 8 วิเหลือ 5 วินาทีครับ ในส่วนของ Waterfall ครับ ได้รับการ buff มาในเรื่องของ cooldown จาก 8 วิเหลือ 6 วินาที รวมถึง damage ที่เพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองครับ เพราะว่า patch เก่าเนี่ยมัน damage ก็ไม่ได้ค่อยจะดีเท่าไหร่ รวมถึง cooldown มันนานก็เลยไม่มีใครเล่นเลยครับ ก็ไปเล่นท่า Bounce ที่เป็นท่าดีดตัวมากกว่า จริงๆ patch นี้คนก็เล่นท่าดีดตัวมากกว่าอยู่ดีนะ <laughs> รวมถึง Aqua Tail ก็ไม่มีใครเล่นเหมือนกันนะ <laughs> ปัญหาของ Aqua Tail คือมันไม่มีการ CC ครับ ส่วน Waterfall ปัญหาจริงๆของมันคือมันเอื่อยเกินไป มันอืดอาดนั่นเองครับผมไอ้ส่วนหนึ่งที่ได้รับการ buff มาแบบเต็มๆ คือ Unite Move ครับ เก็บไวขึ้นประมาณ 10 วินาทีเลยนั่นเองครับผมก็ประมาณ 12%นะ ในส่วนนี้ถือว่าเห็นผลค่อนข้างมากเลยครับ กลายเป็นอีกหนึ่ง Pokemon ที่ Unite ค่อนข้างไวเลยใน patch นี้ครับผม มาต่อกับตัวละครอย่างมาฟ็อกซี่ครับ มาฟ็อกซี่ได้รับ buff หนึ่งท่า นั่นก็คือท่า Fire Spin ครับ Fire Spin ได้รับการ buff มาในส่วนของ cooldown และ damage ครับ cooldown ไวขึ้นจาก 8 วิเหลือ 7 วิครับ damage แรงขึ้นพอสมควรเลยนะครับ ก็อาจจะไม่ได้มีความต่างมากเท่าไหร่ แต่โดยส่วนตัวแล้วก็ถือว่าเห็นผลอยู่นิดหน่อยนั่นเองสำหรับ Mewtwo Mega X และ Y นะครับ เมื่อแปลงร่างแล้วนะครับ ปกติจะอยู่ 15 วิเลย ใน patch นี้นะครับ จะทำการ nerf ระยะเวลาลงจาก 15 วิเหลือ 10 วิ แต่มีส่วนที่เอามาชดเชยในส่วนที่ nerf นี้ได้ นั่นก็คือการใช้ AOS Energy หรือว่าคือทางด้านของแต้มเนี่ย ในการชดเชยในส่วนนี้นั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าเรามีแต้มอยู่ 30 แต้มนะครับ การ Evolution เนี่ยจะยืดระยะออกไปเป็น 15 วินาทีนั่นเองครับ มาในส่วนตัวละคร Metagross ครับ Metagross เนี่ยได้รับ buff ในส่วน Unite นั่นเองครับ Unite ปกติจะให้เกราะ 20%ครับ patch นี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 30%นั่นเองครับ ก็เรียกว่าเกราะหนาขึ้นนั่นเองจากการใช้ Unite โดยปกตินะครับของอัปเดต patch ในตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของไอเทมที่ชื่อว่า Holowear Effect Spray นั่นเองครับ ก็จะเป็นเอฟเฟกนะครับที่จะฉีดเข้าไปให้กับชุดใดชุดหนึ่งหรือ Holowear ใด Holowear หนึ่งนะครับให้มีเอฟเฟกวิ่งวังมันสามารถฉีดได้ให้กับชุดใดชุดหนึ่งเท่านั้นสำหรับสเปรย์นะครับก็มีการแจกทั้งหมด 5 สเปรย์สเปรย์ละ 7 วันนะครับผมสำหรับใครที่จะใช้เนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงนะ เพราะว่าใช้แล้วนะครับ ไม่สามารถเปลี่ยนตัวได้นะครับ ล็อกชุดนั้นไปเลยครับผม และมาต่อกันกับในส่วนของโค้ดล่าสุดครับ ที่แจกเหรียญมิไรดอนระดับแพลตินัมครับ ในส่วนนี้นะครับให้ใช้โค้ด POKEDAY 24 นั่นเองครับ เพียงแค่ใช้โค้ดนี้ครับ แล้วรอสักหน่อยนะ จะได้รับเหรียญมิไรดอนระดับแพลตินัมและอันนี้ผมเพิ่มเติมให้นิดนึงแล้วครับสำหรับโค้ดในการ redeem Pokemon ทุกตัวเพื่อมาลองใช้ 1 วันครับ ย้ำว่าทุกตัวนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้ให้ครับสำหรับใครสนใจเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนที่ยังไม่มีนะครับ ก็สามารถที่จะ redeem เอาไปลองเล่นได้ก่อนนะครับ 1 วันนะครับ ในแต่ละตัวนั่นเองครับผมสามารถเอาไปใช้กันได้ครับ สำหรับ patch ใหม่ในเกม Pokemon Unite ครับ ในเรื่องของการ buff nerf มาก็ประมาณนี้ครับ ผมเพิ่มเติมในส่วนของไอเทมใหม่ให้ด้วย แล้วก็ในเรื่องของโค้ดให้ด้วยนั่นเองครับสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะ และสามารถที่จะช่วยเพื่อนที่กำลังเล่นอยู่ในตอนนี้ได้ก็รบกวนแชร์ลิงก์ให้เพื่อนดูด้วยนะครับผม และถ้าไม่เป็นการลำบากเกินไปก็ขอคนละ1ไลค์1 sub นะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปวิดีโอด้วยครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ